โคก มึงมีข้าวต้มกินเหมือนกูไหม มึงมีข้าวต้มกินเหมือนกูไหม แซ่บได๋โคก แซ่บได๋ อู้ อีเมียฝรั่งนี่มันตายทุกข์ตายยากตายอึดตายหิว อู้ มึงมีข้าวต้มกินเหมือนกูไหม ฮะ โอ้ ไปรอบนี้ได้ซื้อผักมาอ่อมแล้วติ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ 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 Made in Thailand เห็นบ่นี่ ฮะ มึงมีมาม่ากินเหมือนกูไหม มีมาม่ากินเหมือนกูไหม เดี๋ยวสูบอกเด้ว่ามึงบ่อยากอันอาหารอันหรูๆหราๆ อาหารมียี่ห้อ อาหารของแพง อาหารนั่นอาหารนี้ โอ้ย มันก็หิวคือเก่าหั่นละโคกเอ้ย เฮากินแล้ว แล้วมันก็หิว เดือนนึง คันสมมุติว่าคันมีเงินก็เดือนละเทื่อสองเทื่อ มึงสิว่าข้อยกินมาเบิดแล้ว ข้อยบ่อยาก ข้อยบ่อยาก คนเฮาตราบใดบ่ตายมันก็กิน มันก็กิน มันก็อยากคือเก่าหั่นแหละ มึงกินข้าวต้มเหมือนกูไหม โอ้ย ฮ้อนๆ ข้าวต้มฮ้อนๆ ข้าวต้ม ข้าวต้มมัดกล้วยแช่แข็ง กินไหม กินไหมโคก มึงบ่มีปัญญาซื้อกินดอก เอ้ย ใบตองเฮือนมึงก็บ่มี อีขี้ทุกข์ ข้าวเฮือนมึงก็บ่มี บ่มีปัญญาซื้อกินดอก อีขี้ทุกข์ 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 ลูกอีกาฝาก